มาค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ หมูยอนะคะ ที่เราเพิ่งสั่งมานะคะ เจ้านี้อร่อยอย่างนี้เลยค่ะ นะคะหนึ่งถุงก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าชิ้นค่ะ เรามาดูกัน ของโปรดลูกชายนะคะ หมูยอเจ้านี้ หนึบหนับอร่อยมาก ไม่ผสมแป้งนะคะ เป็นหมูแบบหมูล้วนๆเลย เราจะเวฟกันสักสามชิ้นนะคะ ไปค่ะ ไปเวฟกันเลย เราจะใช้เวลาเวฟประมาณสองนาทีนะคะ ที่ไฟเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ค่ะ
ว้าว
เดี๋ยวเราจะมาหั่นใส่จานกัน ร้อนๆเลยนะคะ เวฟออกมาแบบใหม่ๆ แบบหอมมากเลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ติดต่อซื้อได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยค่ะ อืม อร่อยค่ะ นุ่มแบบหมูแบบ หมูล้วนนะคะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ อีกคำนึง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องทีเด็ดสาวภูไทด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย